ในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นทั่วประเทศก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะโดยวันนี้ชุดปฏิบัติการมวลชนของกองทัพภาคที่ 3 ค่ะได้ร่วมขับเคลื่อนโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองขณะที่หลายจังหวัดนะคะได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อนำหลักธรรมมาสร้างความปรองดองสมานฉันท์ค่ะ ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกพลโทสาธิตพิธรัตน์แม่ทัพน้อยที่ 3 ในฐานะรองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบกองทัพภาคที่ 3 ได้เป็นประธานเปิดการอบรมชุดปฏิบัติการมวลชนตามโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเพื่อกระตุ้นจิตสาธารณะของชุมชนโดยนำผลสรุปจากเวทีเสวนาค้นหาปัญหาของชุมชนเพื่อการปฏิรูปในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือเพื่อให้เกิดการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนโดยจะเน้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโครงการบวรหรือบ้านวัดโรงเรียนและแนวทางยุทธศาสตร์แบบประการในการพัฒนาประเทศของคสช.จากนั้นจะลงพื้นที่ไปดำเนินงานสร้างความปรองดองสมานฉันท์ระยะเร่งด่วนระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายนต่อไปค่ะ